เดี๋ยวเจอกันอยู่กทมพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเดชกำลังเดินทางสิไปไทยเนาะ นี่แหละ ทักทายสบายดีทุกคน ตอนนี้น้ำมันรถบ่าวเดชเบิด <laughs> น้ำมันรถหมู่บ่าวเดชเบิดนี่แหละ โอ้ย ไปไปไปเนาะทุกคน ก่อนไปนี่เฮาก็มาแวะกินข้าวก่อนจักหน่อย อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่นะ ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าภาษายวนแบบ
ทุกคน บ่าวเดชแวะกินข้าว เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิขับรถไปด่านต่อ มาจ้ำบัตร ซื้อบัตรแล้วซื้อปี้รถก่อน ซื้อปี้รถ 25,000 กีบ
คนละ 25,000
เฮาก็ปั๊มบัตรจากฝั่งลาวมาเรียบร้อย ถ้ารถมาตั้งแต่ฝั่งไทย แล้วก็ข้ามไปฝั่งไทยนี่แหละ ตอนนี้ก็สิขึ้นรถ <laughs> โอ้โห คน ตอนนี้กะเฮากะขึ้นรถสิข้ามไปมุกดาหารกันแล้ว กับบ่าวแก้ว หน้าดำเลย <laughs> แดดส่อง แดดส่อง เดี๋ยวจักหน่อยก็คงสิข้ามไปฮอดฝั่งนั้น อ้าว ออกแล้ว รถออกแล้ว มาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ข้าม บ่าวเดชสิข้ามด่านแล้วเนาะ กำลังข้ามด่าน วิวแม่น้ำของ กำลังข้ามไปเนาะ เอาเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาถึงด่านมุกดาหารแล้ว บ่แม่นด่านหนองคาย ด่านมุกดาหารแล้ว เดี๋ยวถ้าบ่าวแก้วลงมาแต่รถ ไป ไป เดินต่อแถวกันเข้ามาเลย คน หลังจากที่เฮาข้ามมาฮอด เพิ่นให้เฮานั่งถ่าก่อนเพิ่นว่า <laughs> นั่งถ่าอีหยังก็บ่ฮู้ของเพิ่นน่ะ เพิ่นน่าสิมีขั้นตอนอีหยังก่อนสิเข้าประเทศเพิ่นเนาะ แล้วเฮาก็ต้องรอทุกคน รอไปอีกก่อนจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ บ่าวเดชมาฮอด ข้ามมาฝั่งมุกดาหารแล้วก็บัตรผ่านเนาะ แต่ว่าบัตรหมู่บ่าวเดชบ่ผ่าน ก็เลยแบบโดนเด้งกลับไปอีกเทื่อนึง เพิ่นให้ไปทำพาสปอร์ตใหม่ เดี๋ยวเจอกันอยู่กรุงเทพเนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อตั๋ว ไปซื้อตั๋วอยู่ไสก็ได้ อยู่พุ้นเลยเนาะ แล้วเจ้ามาแต่บ้านไหน
สะหวันนี่แหละ
อ๋อ ทุกคน หลังจากที่เฮาซื้อตั๋วมาเนาะ 650 บาทนะครับ แล้วก็เรามา
เดี๋ยวไปเลย
รอช่อง 6 นะครับผม ช่องที่ 6 ครับผม ชานชาลาที่ 6 ตอนนี้ก็มาฮอดບ່ອນกินข้าว ບ່ອนพักรถ จังหวัดอิหยังวะ จังหวัดโคราชบ่ <laughs> เดี๋ยวก็สิขึ้นรถต่อ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแป๊บนึง ถึงกรุงเทพแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงที่ทำงาน เนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวเดชก็มาฮอดหัวลำโพง เดี๋ยวสินั่งรถไปจตุจักร เนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาถึงจตุจักรแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาเจอลุงขับรถเมล์โคตรใจดีเลยคนหนึ่งอ่ะ เพิ่นแนะนำข้อยทุกอย่าง ขอบคุณครับลุงครับ
เนี่ย ป้ายรถเมล์เนี่ย
ครับผม ขอบคุณครับ
มองดูรถ ระวังมอเตอร์ไซค์
อุ้ย ขอโทษครับ เอาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวเดชก็มาฮอดสวนจตุจักรกันละ มาลงรถอยู่สวนจตุจักร เอาของมานำอีก <laughs> โอ้ หิ้วของนี่ก็แบบโคตรหนักเลย นี่แหละทุกคน ບ່ອນທີ່ບ່າວເດດເຄີຍມາຢູ່เนาะ เคยมาเที่ยว แต่บรรยากาศโดยรอบ สบายดี FC ทางฝั่งไทยเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ แบบมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ບ່າວເດດມາວັນอาทิตย์โคตรงຽບเลย เงียบสุดๆ เลย เดี๋ยวสิลงไปหากินข้าวอยู่ข้างล่าง ว่าขี่บันไดเลื่อนมา 2 ปีแล้วทุกคน <laughs> ບ່າວເດດບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດໄຟມา 2 ปีแล้ว ก็เลยแบบ ก็บ่ได้ลงไปขี่รถไฟเนาะ นี่สิลงไปกินข้าว เป็นการขึ้นบันไดเลื่อนครั้งแรกในรอบ 2 ปีกว่าๆ ว่าบรรยากาศมันสิยังคือเก่าอยู่บ่น้อ
ผู้โดยสาร ในกล่องคืออะไรจ๊ะ
อ๋อ อันนี้ของกินครับผม
คืออะไร
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยพี่น้อง นี่แหละมาฮอดแล้ว เดี๋ยวเราสิไปหาซื้อขนมกินดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกินก่อน มีอะไรบ้างเนาะ เนาะทุกคน นี่ก็เป็นของບ່າວເດດທີ່เคยมากินแต่ก่อน เดี๋ยวสิไปหาของกิน ยังบ่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้ก็ 10 โมงละ เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ບ່າວເດດມາฮอดสวนจตุจักรเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็สิ <laughs> มากินข้าวกัน เดี๋ยวนะ เนี่ยทุกคน ที่แบบยังบ่ได้กินข้าวเลย 10 โมงกว่าละ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแบบน้ำสิงเนาะ ก็ถือว่าเมื่อยพอสมควร นี่แหละที่ບ່າວເດດซื้อมากินก็คือเนาะทุกคน นี่ก็เป็นอาหารเช้าของບ່າວເດດ โคตรเมื่อยเลย นั่งรถมาตั้งแต่เมื่อคืนยังบ่ได้กินหยัง เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปส่งเครื่องให้หมู่ นะ เขาฝากเครื่องมาตั้งแต่ลาว มันบ่ได้ก็โคตรหนักเลยกระเป๋า มาแล้วทุกคนกินข้าวนำกันสบายดีเด้อสบายดีคนที่ติดตามช่อง YouTube บ่เด็ดเบิดทุกผู้ทุกคน เราบ่ได้ขอกินข้าวก่อน แล้วค่อยเจอกัน กราบสบายดีเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้บาเดชสิมาบอก กว่าสิเข้ามาทำงานอยู่มาเข้ากว่าสิข้ามมาไทยได้นี่ต้องเฮ็ดหยังแหน่หนึ่งก็คือ ถ้าเรามีพาสปอร์ตเนาะถ้าพาสปอร์ตเราแบบบ่ขาด แบบว่ามันบ่ได้เบิดอายุ ก็คือเราต้องข้ามมาฮอดด่านฝั่งลาวเนาะเพิ่นก็สิเก็บเงินเราอยู่200 บาทเนาะ200 บาทพอเราจ่ายเงินไป200 บาทปุ๊บเราก็ต้องซื้อตั๋วรถก็คือซื้อตั๋วรถ25,000 กีบเนาะประมาณ25,000 กีบ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ไปลงอยู่ ฝั่งมุกดาหารเนาะฝั่งมุกดาหารพอขึ้นรถไปลงอยู่ฝั่งมุกดาหารปุ๊บเพิ่นก็สิ กรอกใบ พาสปอร์ตเรานะเพิ่นก็สิเขียนให้ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าเขียนอิหยังแล้วก็พอเขียนให้แล้วปุ๊บหลังจากนั้นเสร็จ เพิ่นก็ เราก็ย่างเข้าไปเนาะด้าน ตม. มุกดาหารนั่นเราก็ สิจ่ายเพิ่มอีกเป็น300 บาทเนาะค่าเข้าประเทศหรืออิหยัง แล้วเราก็ไปสแกนลายนิ้วมือ4 นิ้ว แล้วก็ ข้ามมาได้ปกติเนาะก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็บ่ได้เสียเงินหลายปานใด ถ้าสิข้ามมาไทยก็ ต้องมีเงินอยู่ประมาณ 1,500 บาทนี่ฮอดกรุงเทพพี่น้อง เนาะก็ถือว่าบ่หลายปานใดและที่สำคัญเนาะที่สำคัญสุดๆก็คือเวลาที่เรามาฮอดอัน หมอชิตเวลาเรามาฮอดหมอชิตสถานีขนส่งหมอชิต คือ หนึ่งเลยคือเด็ดขาดอย่าไปขึ้นแท็กซี่ที่เขาเหมาที่แบบว่า เป็นคนละเท่านั้นเท่านี้เนาะอันนี้มันสิมีอยู่ อย่าไปขึ้นเด็ดขาดให้ไปลง รถอยู่นครไชแอแล้วสิมีแท็กซี่ที่กดมิเตอร์ได้อะ ต้องไปขึ้นอยู่บนหั้นบ่ซั้นถ้า โดนแท็กซี่หลอกสิเบิดเงิน หลายหลายร้อยบ่ถึงพันดอกแต่ว่าหลายร้อยก็ มันก็สิบ่มีความปลอดภัยอีกทุกคนเนาะนี่ก็บ่าวเดชก็ฝาก ให้สำหรับคนที่คิดอยากมา ทำงานอยู่ไทยก็ตอนนี้ก็มาได้เนาะแต่ก็ต้องระมัดระวังในด้านแบบเรื่องโควิดที่บ่าวเดชแบบใส่แมสตลอดก็คือแบบป้องกันไว้พี่น้อง เนาะ สำหรับทุกคนที่อยากมาก็สิมีประมาณนี้เนาะสำหรับรายละเอียดก็สิบ่มีหยังหลายก็ถือว่าข้ามได้ปกติเนาะตอนจากนี้ก็นี่แหละเดินหน้าตามล่าฝันไปต่อเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดขั้นใดแต่ว่าทุกคนที่มาบ่ได้ก็เชื่อแล้วว่าทุกคนก็ต้องมีความฝันเนาะที่ข้ามมาเมืองไทยทุกคนก็ต้องมีความฝันแต่ว่าความฝันของทุกคนมันอาจสิต่างกันฝันบ่ได้ก็อาจสิต่างจากทุกคนเนาะแต่ว่าก็สู้ๆเนาะทุกคนเนาะสู้ๆไปตามฝันแบบพยายามทำทุกอย่างให้มันดี คิดดีเฮ็ดดีทำดีเชื่อว่ามันแบบต้องได้ดีสักวันหนึ่งอ่ะบ่ได้ถามว่าแบบท้อบ่ท้อแฮงแบบเคยมาไทยหลายเทื่อแต่ว่าบ่เคยท้อแบบนี้จักเทื่อมาทุนนี้แบบท้อแฮงแล้วแบบบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดต่อเนาะแต่จำเป็นต้องมาเพราะว่าก็คือว่าแหละอยู่บ้านเรามันแบบว่า การงานก็บ่ค่อยมีหาเงินก็ยากก็ต้องมาเสี่ยงดวงอยู่ที่กรุงเทพต่อทั้งๆที่แบบไผก็เชื่อแล้วว่าไผหลายคนก็ต้องแบบบ่อยากมาแต่ว่าก็ต้องจำเป็นบ่ได้คือกัน แต่ก็จำเป็นต้องมาแต่ว่ามาแล้วก็ต้องทำให้มันดีที่สุดทุกคนพากันเก็บเงินเก็บคำเนาะเมื่อคิดเห็นพ่อแม่อยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะนี่แหละเดี๋ยวบ่ได้ก็สิไปบ่อนเฮ็ดงานละเดี๋ยวสิไปหาหมู่ก่อนเดี๋ยว
เด็กก็มาฮอดบ่อนมาฮอดบ่อนหมู่เฮ็ดงานแล้วนี่แหละเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนหมู่เฮ็ดงานละสบายดีสบายดีเนาะเนาะทุกคนตอนนี้กับบ่เดชมาฮอดบ่อนหมู่ทำงานแล้วไปเนาะมาฮอดบ่อนทำงานหมู่แล้วเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปทางในกินข้าวกินน้ำกันมาถึงแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้บ่เดชก็มาฮอดห้านบ่อนหมู่ทำงานแล้วเนาะก็บ่เดชสิมากินข้าวอยู่ห้านหมู่ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะบ่เดชก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนแรกก็สิไปบ่อนเฮ็ดงานละเดี๋ยวบ่เดชสิไปบ่อนบ่เดชเฮ็ดงานละก็มาหาหมู่ขอบมุขอบใจเด้อขอบมุขอบใจคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามบ่เดชเนาะเป็นกำลังใจให้กันสู้ๆทุกคนก็ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันแล้วก็เป้าหมายเป็นของตัวเองเนาะบ่เดชก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวสิไปตามฝันแต่ว่าก่อนสิไปตามฝันก็คือต้องเก็บเงินก่อนพี่น้องต้องหาเงินก่อนสิขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย